When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be.
โอเคครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็อยู่ในเกมเศรษฐีของเซิร์ฟไทยครับ เป็นกิจกรรมเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสครับ ซึ่งทาง จี เอ็ม ได้เอาการ์ดเก่าๆมาแจกให้อีกครั้งครับโดยหาจากการรวมการ์ดตัวละครครับ ภารกิจในวันนี้ก็คือหาการ์ดระฆังทองให้เจอครับเพื่อเอาไปรวมกับการ์ด A อะไรก็ได้ครับแล้วก็จะกลายเป็น การ์ดเก่าๆครับที่เรายังไม่มีครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็มาเล่นกันเลยครับว่าจะเจอการ์ด ระฆังทองได้กี่ใบครับ ก็ผมขอไปเปิดแพ็กการ์ดก่อนครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้เพชรไหมครับน่าจะไม่ได้ครับ แล้วก็ตัวละครก็จะเป็นการ์ดตัวละครเก่าๆหมดเลยครับซึ่งผมก็มีเกือบครบทุกตัวแล้วครับ ก็อีเวนต์นี้เหมาะสำหรับครับสำหรับผู้เล่นใหม่ครับหรือว่าผู้เล่นที่ขาดการ์ดตัวละครไหนเข้าไปครับ ก็ใครขาดการ์ดตัวละครไหนก็หาได้จาก อีเวนต์นี้เลยครับผม อันนี้เป็นการ์ดเฮเลนที่ผมดองไว้นานแล้วครับ ที่สังเกตว่าการ์ดของผมมันไม่มีแสงก็เพราะว่าผมเปิดโหมดกราฟิกต่ำอยู่นะครับสำหรับโทรศัพท์ครับ เพราะว่าเกมมันเข้ามาใหม่ครับ สามารถปรับโหมดกราฟิกให้ต่ำลงได้ครับอย่างที่เห็นครับเป็น Dark Zero แต่ไม่มีแสงด้านหลังครับ เพราะผมปรับแบบต่ำไว้ครับมันก็เลยลดเอฟเฟกต์อลังการลงครับ เพื่อให้โทรศัพท์ไม่กระตุกครับ
A break, a pause, I wait. Oh, baby, 'cause I know I was the cause. Every time I close my eyes, I see your face. I'm longing for your kisses and your sweet embrace. Now you're saying you need time and that you need your space, and you don't know if things will ever be the same. But I will wait for you, and I'll do anything that you want me to. Just let me into your heart. Let me into your heart. Just let me into your heart. Let me into your heart.
Let me back into your heart.
โอเคครับ ก็หลังจากไปสุ่มแจ็คพอตกับเปิดการ์ดตัวละครมาครับ ได้การ์ดระฆังมาแค่สองใบครับ ก็ลองเอามารวมกันเลยครับว่าจะได้การ์ดตัวอะไรครับผม กดไปแล้ว จิ้งจอกสาวไมโลเฮดด้วยครับ เสียดายมากเลยครับ มันสุ่มตั้งยี่สิบตัวแล้วก็ยังมีเฮดมาอีกครับ มารวมตัวที่สองกันเลยครับผม กดไปแล้วห้าหมื่นทองคลีโอพัตตาครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็มีอยู่แล้วด้วยครับ เสียดายมากเลยครับ ก็จบอีเวนต์เพียงเท่านี้เลยครับ เจอกันอีเวนต์ญี่ปุ่นครับผม